สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพามพามพามคลิปนี้เราก็อยู่ในเกมโยกัง PC นะครับผมก็วันนี้นะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมก็คือที่ผมสนใจที่สุดนะครับจากการอัปเดต patch นะครับก็คือแสงของอาวุธที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาหลังจากที่ไม่ได้มีการอัปเดตมานานนะครับสำหรับแสงของอาวุธนะผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแสงกันก่อนนะผมนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสงของอาวุธนะครับบวก สิบสองถึงสิบสี่ นะเป็นแสงสีเขียวนะครับสังเกตได้ว่ามีดนินที่เขาใส่รีวิวเนี่ยจะสั้นอยู่ประมาณตรงนี้นะผมซึ่งแสงเนี่ยมันจะพุ่งไปเลยโอ้โหอันนี้นินจาหรือกระบี่เนี่ยครับผม <laughs> บอกเลยว่าสำหรับสายอย่างผมใช่ไหมสายที่ชอบแสงสีเสียงในเกมโยกังเนี่ยผมบอกเลยว่าคือมันสวยนะสำหรับผมอ่ะคือมันสวยมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าบวกสิบห้านะครับบวกสิบห้าเป็นสีชมพูอ่ะทุกคนดูดิ เคอย่างสวยอ่ะผมบอกเลยว่าคือการปรับมาครั้งเนี้ยคือตอนแรกที่มีการอัปเดต patch มาใช่ไหมครับผมนี่โหแบบเลิกงานมานี่คือรีบเข้าเกมเลยนะหวังว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดนะผมสุดท้ายนะเข้าเกมไปโอ้โหน้ำตาแทบไหลนะก็คือการปรับมาครั้งนี้นะผมอ่าสำหรับแสงอาวุธนะครับก็คือเวลาเพื่อนๆเนี่ยมีอาวุธบวกสิบเอ็ดลงมาเนี่ยก็จะคือจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใดๆเพิ่มเติมมานะครับซึ่งผมก็คิดไว้แล้วแหละมันก็คงไม่มีนะเพราะว่าเขาอัปเดตมาแค่บวกสิบสองกับสิบห้านะผมแต่ว่าผมมีไอเทมที่มีชื่อว่าย่านะครับก็คือเวลากดเนี่ยอาวุธจากบวกสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะบวกอีกสองก็จะเป็นบวกสิบสามใช่ไหมตอนแรกในใจผมก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมันต้องได้ดิมันต้องมีแสงดิงั้นเขาจะปรับมาทำไมวะอะไรเงี้ยพอเลิกงานมาปุ๊บเข้าเกมปุ๊บกดย่าปั๊บอือหือน้ำตาแทบไหลนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ <laughs> ก็อยากจะมาถามเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกับแสงใหม่ยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะเพราะว่าอย่างผมใช่ไหมผมก็คือมีการที่เรามีอาวุธบวกสิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่ามันก็คือการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับการที่เราจะมีบวกสิบสองขึ้นไปเนี่ยสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับก็คือการที่ปรับมาแล้วแล้วผู้เล่นทั่วไปเข้าไม่ถึงเนี่ยผมก็มองว่าก็คือมันก็ไม่ค่อยจะเป็นผลดีกับผู้เล่นทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นคือถ้าในมุมมองผมใช่ไหมผมอ่ะคือผมเป็นคนชอบแสงสีเสียงของอาวุธอยู่แล้วนะผมซึ่งตัวเกมเนี่ยผมก็ไม่ได้ลง mod ลงอะไรนะครับก็คือเป็นตัวเกมแบบ standard เลยนะครับก็คือไม่ได้ลง mod แสงอาวุธหรือว่าปรับไฟล์เกมให้เป็นแสงแบบเท่ๆแบบที่เขาปรับมาเป็นบวกสิบสองใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่ผมมีก็คือผมมีไอเทมย่าบวกสองเว้ยก็คือผมในใจผมคิดว่าตอนเปิดเซิร์ฟมาเฮ้ยเรามีย่าบวกสองอาวุธเราบวกสิบเอ็ดพอมันกดปุ๊บมันก็เป็นบวกสิบสามใช่ไหมล่ะมันต้องมีแสงดีมีแสงดี พอกดเข้าเกมมาก็โอ้โหผิดหวังเล็กน้อยนะผมแล้วก็ อย่างผมใช่ไหมการที่ผมจะเข้าถึงอาวุธบวกสิบห้าแล้วมีแสงสีชมพูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าถึงยากนะผมเพราะว่าการที่จะมีอาวุธบวกสิบห้าได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินที่มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับซึ่งส่วนตัวมองว่าถ้าไอ้บัฟพวกเนี้ยมันสามารถเพิ่มอาวุธได้ทำไมถึงแสงมันถึงไม่เพิ่มด้วยอันนี้ก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะเพราะว่ามันจะมีไอเทมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจะมีสร้อยนะผมจำไม่ได้ว่าสร้อยชื่ออะไรนะเพราะว่าสร้อยเนี่ยมันจะมีสร้อยบวกหนึ่งบวกสองนะผมก็คือ อ่าชุดเนี่ยจากบวกสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะบวกอีกหนึ่งก็เป็นบวกสิบสองใช่ไหมแต่อาวุธอะจากบวกสิบเอ็ดบวกอีกสองมันก็จะเป็นบวกสิบสามนะครับแล้วก็มีหญ้าอีกบวกสองมันก็จะกลายเป็นบวกสิบห้านะครับถ้าใครที่มีอาวุธบวกสิบเอ็ดนะครับก็สามารถอ่าเอื้อมถึงบวกสิบห้าได้โดยการซื้อสร้อยในช็อปนะครับหรือว่าจะซื้อหญ้าในช็อปนะครับก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่านี้นะครับแต่ที่เขาปรับมาก็คือ <laughs> โหบอกเลยผมคงไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับเพราะว่า อ่าอาวุธบวกสิบสองเนี่ยการที่เราจะไปตีบวกเนี่ยก็คือว่ามันไม่อ่าอย่างที่รู้ๆกันว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ อ่า อยากจะสอบถามความเห็นของเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับแสงใหม่นะครับซึ่งส่วนตัวผมก็ <laughs> ไม่มีสิทธิ์ได้ จับต้องนะเพราะว่ามันไกลเกินเอื้อมผมมากๆนะแต่แต่ว่าแสงที่ปรับมาผมส่วนตัวมองว่าสวยสวยมากนะครับจนอยากจะแบบเออตอนแรกคิดว่า อ่าถ้ากดยาแล้วมันจะเป็นบวกสิบสามใช่ไหมมันจะมันจะมีแสงใช่ไหมตอนแรกที่ผมคิดนะก็เลยเกือบจะทักแม่ค้าแม่ค้าช็อปนะเกือบจะไปซื้อสร้อยมาให้มันเป็นบวกสิบห้าแล้วมาทำคลิปอ่ารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วแต่ว่ามันกดยากแล้วอ่าเอฟเฟกต์ของบวกสิบสามมันไม่ขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าสร้อย บวกอีกสองเป็นบวกสิบห้าเนี่ยมันก็คงจะไม่ขึ้นเหมือนกันนะผมก็ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ในคลิปนี้ได้เลยนะผมส่วนตัวมองว่าแสงสวยมากนะครับแต่ว่า เอื้อมไม่ถึงนะผมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียดายนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน